ายของตัวเองตลอดไว้เราอย่ายอม เราอย่ายอม เอาเป็นว่าวันนี้เราสองคน ขอเสียงพี่น้องที่อยู่ตรงนี้อีกสักรอบได้ไหมครับ ว่าไปแล้วเนี่ยเราสองคนก็เป็นหนุ่มใต้ เคก็ได้มีโอกาสมาเยือนขอนแก่นเป็นครั้งแรกในชีวิตซึ่งรู้สึกว่า ปลาบปลื้มมากแต่ว่า น้องชายของเราเนี่ย น้องชายของเราเป็นหนุ่มใต้มาจากบ้านเดียวกันกับเค พี่อยากจะ ถามนิดนึงว่า รู้สึกยังไงที่ได้มาเหยียบเมืองขอนแก่นเมืองสาวสวย
รู้สึกยังไงหรอ
รู้สึกยังไง ไม่พี่ไม่เอาคำตอบเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างงี้พี่ไม่เอา
จริงๆผมว่าเขาไม่ต้องรู้สึกอะไรกับใครแล้วนะเพราะผมคิดว่าเขามีแล้ว
อย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัว
ยัง
ร้อน
มีอะไรจะพูดกับ ชาวขอนแก่นไหมไบร์ท
ก็อย่างที่พี่เคบอกครับ มาขอนแก่นปุ๊บเจอการต้อนรับอย่างดีจากทุกๆคนเลยก็ ไบร์ทก็เป็นหนุ่มใต้นะก็มาขอนแก่นครั้งแรก ก็ขอความเมตตา
ครั้งแรกแล้วประทับใจไหม
ประทับใจ
โอเค
พี่เคเขาประทับใจ
ทุกคนเลย
โอเค
ผมว่าไบร์ทพูดติดๆขัดๆเนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยนที่หน่อย พูดไบร์ทแน่ๆเลย
ต่อไบร์ทต่อ
ก็มาครั้งแรกก็อยากจะขอความเมตตาจากทุกคนก็คือแบบ คือฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมครับ
เป็นลูกหลานใครหรือเปล่า
ฝากเนื้อฝากตัวเพื่อที่จะเตรียมเป็นลูกหลานชาวขอนแก่นหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่นักดนตรีเขาเป็นใจกันจังเลยนะ
พอเถอะข้างหน้านี้ฟินน้ำลายไหลเต็มเลย
เรา เพิ่งแค่เริ่มต้นเองนะ
เพิ่งเริ่มต้นนี่แค่เพิ่งเริ่มต้น
เคครับเค เดี๋ยวก่อนฝากเรื่องฝากตัวเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปถามลูกสาวผมก่อน โอ้เดินมาแล้ว วันนี้ เขามาเหยียบเมืองขอนแก่นเป็นครั้งแรกเนี่ย ยินดีต้อนรับเขาหรือเปล่า
ก็ต้อนรับไงก็ต้อนรับทุกคน
พี่บอกแล้วว่าไม่เอาคำตอบกลางๆ
พี่เคก็ตอบดีที่สุดแล้ว โอเคเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า พอแล้วค่ะเดี๋ยวไปฝากเนื้อฝากตัวกันในเพลงหลังๆเนาะ เอาเป็นว่าพวกเราทั้ง12 คนเนี่ย